สวัสดีครับพี่เฟิร์น
สวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้ชุดหม้อห้อมเต็มยศมาเลยไปไหนมาจ๊ะ
อืม ไนท์ไปงานแสดงสินค้ามาครับเนี่ยไนท์เพิ่งสังเกตเห็นว่ามีรุ่นรุ่นเดียวกับไนท์อะเป็นเจ้าของธุรกิจกันเต็มไปหมดเลยครับพี่เฟิร์น
อ๋อ อ่าใช่เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เป็นนักธุรกิจเยอะมากนะอยากเป็นนักธุรกิจกับเขาไหมล่ะ
ก็สนใจอยู่นะครับแต่ว่ามันต้องมีไอเดียครับพี่เฟิร์นพอมีไอเดียแนะนำไนท์ไหมครับ
อืม หลักการง่ายมากเลยเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังข้อแรกเลยนะไนท์อย่าทำสินค้าที่คิดว่าจะขายได้แต่ไนท์ต้องทำสินค้าที่ตลาดต้องการจริงๆคือบางคนบอกว่าตัวเองถนัดทำแบบนี้ชอบแบบนี้ก็เลยทำออกมาขายสุดท้ายตลาดไม่ต้องการขายไม่ได้ธุรกิจก็เจ๊งใช่ไหมข้อสองนะไนท์ไนท์ต้องพยายามให้มีเงินสดอยู่กับเรามากที่สุดขายสินค้าปุ๊บให้ได้เงินมาเลยหรือบางคนเก่งกว่านั้นได้เงินก่อนที่สินค้าจะออกไปอีกด้วยเพราะบางคนเนี่ยขายสินค้าแล้วปล่อยเครดิตเนี่ยแต่ก็ไม่มีเงินมาหมุนธุรกิจก็อาจจะมีปัญหาได้
อืม อืม อืมแล้วเรื่องเงินลงทุนล่ะครับผมต้องเตรียมมากน้อยขนาดไหนอะครับ
สำคัญมากนะหลายคนบอกว่าคิดว่าเราจะขายของได้ดีถูกไหมต้องได้รายได้เยอะๆต้นทุนเราก็น้อยนิดเดียวแต่ความเป็นจริงคือเราต้องคิดเผื่อไว้เราต้องคิดว่ารายได้เราจะไม่ได้เยอะแต่รายจ่ายเราจะมากกว่าความเป็นจริงเพราะนั่นจะทำให้เราบริหารจัดการได้แล้วก็มีเงินเพียงพอที่จะจัดการถ้าเราเกิดปัญหาจริงๆขึ้นมา
แล้วเรื่องการตลาดล่ะครับเราจะต้องวางแผนยังไงบ้างครับ
สำคัญไม่น้อยเลยนายนายต้องหาให้ได้เลยว่าใครจะเป็นลูกค้าของเราแล้วพอรู้ปุ๊บนะนายก็ต้องทำการตลาดทุกรูปแบบต้องลองผิดลองถูกบางคนก็เลือกที่จะทำแบบออนไลน์บางคนก็บอกว่างั้นไปงานแสดงสินค้าดีกว่าหรือไม่ก็
อืม
trade fair ใหญ่ๆที่จับคู่ธุรกิจเป็น business matching
ผมเห็นใครๆก็มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะพี่เฟิร์นว่าดีไหมครับ
อืม การลดแลกแจกแถมเนี่ยเท่ากับเป็นการเอาเงินออกจากกระเป๋าเลยนะนายโดยเฉพาะเรื่องของการลดราคาหลายคนเลยบอกว่าแทนที่จะลดราคาเอาเงินออกจากกระเป๋ามาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าดีกว่าวิธีการก็คือมีผู้ประกอบการคนหนึ่งนะเขาบอกว่าเขาไม่เคยลดราคาสินค้าเลยสิ่งที่เขาทำก็คือให้ของแถมเก๋ๆแทนอย่างเช่นถ้าจะซื้อพัดนะอยากซื้อพัดสิบอันก็แถมกระเป๋าสานหนึ่งอันอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้ลูกค้าได้ใช้ของเราเยอะขึ้น
อืม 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 อืมดีจริงๆเลยครับเนี่ยผมฟังพี่เฟิร์นมาตั้งนานแล้วก็ยังไม่มั่นใจที่จะทำธุรกิจเลยครับพี่เฟิร์น
อืม ไม่แปลกหรอกเพราะว่าถ้าฟังปุ๊บรวยปั๊บทำธุรกิจได้เลยก็คงมีแต่คนเนี่ยทำธุรกิจเต็มไปหมดแล้วก็ประสบความสำเร็จดังนั้นสิ่งที่นายควรทำคือไปหาผู้เชี่ยวชาญหรือไม่ก็ไปเข้าคอร์สอบรมภาครัฐภาคเอกชนจัดกันเต็มเลย
เนี่ยผมก็หาคอร์สอบรมแล้วนะครับพี่เฟิร์นผมขอลางานสักสองวันได้ไหมครับ
แหมรีบเลยนะจริงๆใช้เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะได้อยู่นะนาย
อุ้ย <laughs> ขอเล่นนะ
<laughs>